แต่ถ้าดึงให้ขาดก็ขาดแหละ <laughs> แต่มันเจ๋งมากดูดิ นี่เหยื่อยาง ไม่เป็นไรมีดนะครับ สันมีดนะ อ่ะ ไปดูในคลิปเต็มเลยนะครับ ครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ในช่วงของล้วงลับเหยื่อปลอม อี พี สี่ นะครับ อ่า ในวันนี้นะครับ ผมก็มีเหยื่อยางที่เป็นตำนาน อย่าเรียกว่าเป็นตำนานดีกว่า เรียกว่าที่ยังเป็นที่นิยมยอดฮิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ
Okay.
เป็นเหยื่อยางที่ เอ่อ ใช้ในงานอเนกประสงค์เนาะ ไม่ว่าจะตกปลาช่อนนะครับ ปลากระพง ปลากระสูบเนี่ย ใช้เหยื่อตัวนี้ได้เลยนะครับ นั่นคือปลายาง Z-Man นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สาม นิ้วนะครับ อ่า
Okay.
ดูนะครับ ลักษณะซองก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยใช้มาหลายปีมากนะครับ ตัวนี้ก็ยังติดใจยังใช้อยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ ลักษณะด้านซองด้านหลังนะครับ เขาก็เขียนว่า elastic นะครับ อ่า เป็นพัสดุที่ทำมาจาก elastic อ่า ลักษณะเนื้องานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปลายางนะฮะ มันสามารถยืดได้หดได้นะครับ นี่คือความเจ๋งของมัน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ อ่า นะฮะ หางโบกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมมนๆ อ่ะ ลักษณะดีเทลรายละเอียดนะครับ มีเกล็ด ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ
Okay.
นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะ เรื่องของรายละเอียดนะครับ อ่า เหยื่อตัวนี้ก็เป็นเหยื่อทางอเมริกานะครับ ทางยุโรป โซนอเมริกาบ้านเรา นะครับ อ่า มาวัดขนาดดูนะครับ ประมาณ อืม แปดเซนเนาะ อ่า ตีไปประมาณสามนิ้วนะครับ ประมาณสามนิ้ว อ่า นะฮะ สวยงาม กำลังดี อ่า แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือเหยื่อแบบเหมือนนะครับ เหมือน Z-Man จาก Shopee Lazada นะครับ มีเยอะมากนะปัจจุบัน อ่า ความเจ๋งของพวกเหยื่อพวกนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะ มันเป็นเหยื่อทางฝั่งประเทศจีนนะครับ ก็ได้ทำการให้มันคล้ายนะ อ่ะ ผมใช้คำว่าคล้ายดีกว่าเนาะ
Okay.
อ่า นะนะดูนะครับ ลักษณะภายนอกนี่คือใช่เลยเหมือนมากเลยนะ อ่ะ นะครับ สีสันสวยงาม รายละเอียดก็มีค่อนข้างดีเลยนะครับ ทำมาดีนะ ผมยอมรับเลยว่าทำมาดีนะ หลังๆนี่คือแบบเนื้อยางเนี่ยไม่ อย่าเรียกว่าใกล้เคียงต้นแบบใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้เลย อ่านะครับ ดูหาง หางเนี่ยจะมนกว่าตัวของ Z-Man นะครับ อ่า หัวนะครับ กลมกว่ากว่า เออ หัวเนี่ยจะกลมกว่าเนาะ อ่า ดูของ Z-Man จะออกเป็นยาวๆนิดนึงนะครับ ต่อมามาดูลักษณะเทียบดูเห็นๆนะครับ อ่า นะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ ผมจะทดสอบนะครับโดยการดึงว่าอันไหนเนี่ยมันจะ คงทนกว่าการอันนี้ก่อนดึงนะครับเดี๋ยวดู ตัวนี้ก็แปดเซนเหมือนกันนะครับประมาณสามนิ้วเนาะ นะครับดูชัดๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบเจ้า ตัว Z-Man นะครับ Z-Man ของเราเนี่ย อ่าประมาณนี้เลยนะครับยืดได้หนึ่งฟุต เจ๋งจริงๆนะครับนะต้องลองใช้นะนี่ผมแบบ ใช้มา สี่ห้า ปีแล้วยอมรับเลยว่ามันคือเหยื่อที่ เจ๋งมากๆเลยนะครับในการตกปลาช่อนอ่า มาดูงานเลียนแบบ กันบ้างนะครับอ้าวลืมบอกไปนะครับราคาของ Z-Man เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทนะครับหนึ่งซองนี้ก็มีหกตัวส่วนงานคล้ายเนี่ยงานจีนเนี่ยมันจะราคาแค่สี่สิบกว่าบาทนะนี่ครับดู นั่นนะความเจ๋งของเหยื่อจีนนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับในยุคปัจจุบันนี้บอกเลยว่า
Okay.
โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่แต่แต่ว่าอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ พอมันยืดแล้วเนี่ยความยาวมันกลับ ยาวขึ้นนะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราวัดกันมันจะได้แปดเซนนะอ่าอันนี้มันได้แปดเซนกว่าด้วยนะครับ อ่ามันบ่งบอกถึงว่าเนื้อยางเนี่ยสู้ ตัวต้นแบบไม่ได้อ่านตัวนี้ก็คือตัวที่ผมยืดไปตัวแรกเห็นไหมนั่นนะ ความยาวเนี่ยยัง ไม่ได้ยืดออกไปเท่าไหร่นะครับอ่าดูนะฮะ
Okay.
ด้วยวัสดุที่เป็นอิลาสติกนะครับ มันคืนตัวเนาะแล้วก็ ยืดหยุ่นได้ดีกว่านะครับบอกเลยนะจุดจุดนี้นะครับสำหรับ Z-Man ของเรา นะนะนะหลายท่านผมก็เคยใช้แล้วก็คงใช้อยู่เหมือนผมนะติดใจอ่ะพูดเลย มันดีจริงนะครับผมใช้ตกปลาช่อนตัวหนึ่งนี่แบบคุ้มมากๆได้เป็น คือ ทำออกมาได้ สูสีกับ Z-Man มากๆเลย แต่ให้เลือกกันนะ อันนี้พูดตามประสบการณ์ที่ผมตกนะ สู้ของ Z-Man ไม่ได้นะ อันนี้อันนี้พูดตรงๆนะครับ แพงกว่าย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่า นะฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวลองกดดูว่า Z-Man เนี่ยจะลอยน้ำได้ไวกว่านะครับ กดลงไปแล้วขึ้นมาไวกว่า นะครับ อ่ะ มาดูการเกี่ยวตัวเบ็ดนะครับนั่นนะ ก็เกี่ยวทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิต จากการเกี่ยวช่วงหัวนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตีผิวน้ำเนาะ เกี่ยวช่วงหัวไปให้มันมิดเงี่ยงเนี่ย กะพอดีกับช่วง ตะขอเบ็ดที่เราวัดเอาไว้นะครับ แล้วก็ โผล่ตามเส้นขอบ อ่า เหยื่อ พวกนี้จะมีเส้นขอบนะครับ ใต้ท้องกับหัว ช่วงหลังกับช่วงใต้ท้อง อ่า เราก็เกี่ยวทะลุ แล้วก็บิดตัวเบ็ดขึ้นมานะครับ เกี่ยวปกติเลยครับ เหมือนที่เราตกปลายางเหยื่อยางทั่วไปเลยอ่ะ วัดขนาดแล้วก็จิ้มขึ้นมาเลยนะครับ เป็นพื้นฐานของคนตกเหยื่อยางเนาะ ทำเป็นกันทุกคนอยู่แล้วล่ะครับ อ่า ทรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวที่ซ่อนเบ็ดเป็นครีบหลังนะ ก็ใส่ให้มันพอดีนะครับ อ่า เล็งให้ตรงนะครับ นี่ก็เป็นขีดใต้ท้องเนาะ เสียบให้ตรง นะครับ เหยื่อก็ออก action มาได้สบายเลยปกตินะครับ ต่อมามาดูทางฝั่งของเหยื่อZ-Man นะครับ การเกี่ยวเนี่ยจะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เกี่ยวแบบเหยื่อยางทั่วไปนะครับ แต่ด้วยเนื้อยางเนี่ยทำมาจากวัสดุที่ เอ่อ พิเศษกว่าเหยื่อยางทั่วไป <laughs> นาๆดูนะครับ ผมรูดแล้วรูดอีกมันจะเกี่ยวค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับสำหรับผมเนี่ยจะทำ ตัวล็อกเบ็ดนะครับ ก้านดำๆเห็นไหมตรงก้านเหยื่อ มันก็จะเกี่ยวลำบากนิดนึงนะครับนาๆ นะฮะ ก็ต้องลองเกี่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยความเหนียวแน่นของตัวเหยื่อนะครับ ด้วยวัสดุที่มันทำออกมาได้ เอ่อ แตกต่างจากเหยื่อชนิดอื่นๆนะนะนะ มันก็จะดีอย่างเสียอย่างนะครับ อ่ะ สังเกตนะครับ มันจะดูดตัวเบ็ดไว้แบบดีมากเลยนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย จะเกิดการรูดหรือว่าเสียหายเนี่ยของเนื้อยางค่อนข้างน้อยมากนะครับ อันนี้บอกเลยว่าน้อยมากๆนะ อย่างที่ใช้มานะครับ ส่วนข้อเสียที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาเราเหน็บเหยื่อยางเนี่ย เออ จะเอาตัวเบ็ดนะครับ เหน็บกับหลังเหยื่อเนี่ยเพื่อให้หลบการสวะใช่ไหม เวลาเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเอาปลายเบ็ดไปเหน็บกับ เอ่อ เนื้อยางของตัวเหยื่อนะครับ มันจะไม่ทะลุนะ เวลาปลากัดเนี่ยมันก็จะเด้งออกมา แต่ว่าเนื้อยางพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอิลาสติกที่ค่อนข้างเหนียวนะครับนะนะ มันจะฝังเข้าไปอีก เวลาเราเม้มเหยื่อเนี่ยคือแบบเม้ม เม้มให้บางที่สุดหรือว่าแบบผมเนี่ยจะไม่เม้มเลยนะ อ่ะ เม้มก็คือการเอาปลายเกสรของเบ็ดเนี่ยจิกเข้าไปที่เนื้อยางนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีด้านหลังเนี่ยเอาไว้สำหรับช่องเบ็ดอยู่แล้วก็ไม่ต้องเม้มก็ได้ อ่า นะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นข้อระมัดระวังนะครับ ก็คือว่าด้วยวัสดุเหยื่อที่ทำออกมาเป็นแบบพิเศษนะครับ อ่า มันจะทำปฏิกิริยากับเหยื่อยางทุกชนิดเลยนะครับ ที่ไม่ใช่ของมันเอง อ่ะ พูดง่ายๆ มันอยู่ร่วมกับใครไม่ได้นะครับนะนะ มันจะทำการละลายเหยื่อพวกนั้นนะครับ อ่า อันนี้ก็ควรจะเก็บไว้ในซอง หรือว่าเก็บไว้ในพวกเดียวกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง มาดูทางฝั่งงานเหมือนจากจีนนะครับ อ่า สีสันเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ของต้นฉบับแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียเนี่ยที่ผมอยากจะบอกก็คือว่ามันเหนียวนะครับ เวลาใช้งานไปได้แค่ทริปเดียวนะ นั่นนะ มันจะเหนียวนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้คงทนเหมือนกับZ-man แน่นอนนะครับ มันก็เกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวจะทะลุ เดี๋ยวจะยืดนะครับ เหมือนเหยื่อ เหมือนเหยื่อยางทั่วไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อเสียของเหยื่องานเหมือนนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเหยื่อปลอมของเรานะครับ ในช่วงของล้วงลับเหยื่อปลอม อี พี สี่ นะครับ อ่า ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นการนำเสนอรูปแบบไหนนะครับ จะเป็นเหยื่ออะไรนะนะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ ก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน